ครับสูตรของเจนี่ครับตั้งแต่เฮ็ดมานี่ประมาณโดนไปได้แล้วครับ
ปีกว่าๆแล้วค่ะที่เฮ็ดมา
เฮ็ดมา
จ้า
เป็นเป็นความชอบส่วนตัวหรือว่าเป็นจั่งใดครับที่ตั้งใจเฮ็ดมาแบบนี้ รู้สึกว่าจั่งใด
พ่อเลามักเล่นแต่ว่าลูกบ่มัก
โอ
แต่ว่าบัดทีนี้นางก็เลยเฮ็ดเล่นเล่นไปบัดนี้พ่อเลาก็เลยซื้อถูกจั่งซี้นะ
้ ซื้อถูก
หนูก็เลยเฮ็ดเล่นมาเรื่อยเรื่อยจั่งซี้นะแต่ว่าก็บ่ได้บอกไผดอก
ก็เลย โอ้พ่อก็เลย อืม
จ้า
ครับพ่อก็เลยว่านั่งเฮ็ดให้พ่อแหน่สิติก็เลยเฮ็ดไว้เรื่อยๆ
จ้า จ้า
ก็เลยเป็นที่มาของสูตร
ค่ะ
ตามสถิติที่เฮ็ดขึ้นมาเนี่ยครับผมเดินดีประมาณจักงวดนะครับตามที่เดินมาตามที่เฮ็ดมา
เอ่อ มัน มันเข้ามาทุกงวดอยู่ค่ะ มัน มันสิมีประมาณหกเจ็ดงวดแล้วก็จะเว้นไปหนึ่งงวดจั่งซี้แหมจ้ะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะเข้ามาอีกจั่งซี้แหมค่ะ
ช่วงที่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube และเพจ Facebook มลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้เนาะค่ะแอดกะเดินทางนะคะ มาตามตัวเลขนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือลั่นทุ่งเนาะค่ะ เจเพิ่นนะคะวันที่ผ่านมาให้ห้าห้านะคะท่านใดที่ได้รับชมคลิปก็จะเห็นเนาะค่ะ ถูกให้ถูกมาสองงวดติดแล้วนะคะสำหรับเจ๊นะคะก๋วยเตี๋ยวเรือลั่นทุ่งนะคะงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้เนาะค่ะ มารับชมน้ำกันนะคะว่าเจนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลั่นทุ่งนี่เพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ
จากร้านสองจ้า
แม่ครัวมันมีสองสาขาด้วยนี่
อ๋อ
สามสาขาจ้า
มีสามสาขา
สามสาขา
อ๋อนี่นะคะมาตามต่อนะคะ
ดูแลกันได้ล่ะ
ตัวเลขเนาะแล้วก็มากินข้าวน้ำเนาะค่ะ
ดูแรกอ่ะให้ลูกน้องบริหารจัดการทางคุณเห็นแม่อีกทางหนึ่งแล้วก็ทางนี้อ่ะมาซอย
กรอบไหม
มันต้องเด้อเดี๋ยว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 พี่ผมสั่ง
จูใจบ่ค่ะ
โอ้เป็นตาแซบเป็นตาแซบ
คณะหมูกรอบแล้ว เอาแค่ผมคนเดียวนะ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะ แล้วค่อยมาตามตัวเลขเนาะ
หมุนหมูกรอบ
ค่ะ
เดี๋ยวกินข้าวให้อิ่มๆท้องก่อน ส่วนแนวทางเดี๋ยวค่อยถามเพิ่นเนาะค่ะ
ค่ะ
สองตัวแตกสามตัวแตก
กินข้าวก่อนกินน้ำก่อนค่ะ
จ้า
ใจเย็นๆมาก่อนบอกครับ
ค่ะ
ได้แท้แน่นอนน้องวันนี้เนาะ
เพิ่นว่า
ค่ะ
แต่เพิ่นว่าคันซื้อเองนี่จะบ่ค่อยถูกกับกับจะบ่ค่อยซื้อแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
ส่วนมากจะบอกคนเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดมาถามก็บอกไป
ค่ะ
จ้าแต่งวดนั้นสามตัวไปออกออมสินเลยเนาะจ้า
จ้า
ตัวเลขบ่หลายตัวงวดที่ผ่านมาห้าห้านะคะ ที่เพิ่นให้ไปที่ให้ไปเนาะจ้า
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวงวดวันที่สิบหกเดี๋ยวรอติดตามเดี๋ยวแอดขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเนาะจ้าเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวจะอืดนะคะเส้นจะอืดเส้นจะอืด
ค่ะ อยู่ตำบลสะแกเด้อค่ะอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์บ้านโนนค้อเด้อค่ะ ห่างจากอำเภอออกมาก็ประมาณสองกิโลกว่าๆล่ะค่ะ ค่ะ
อ่าพี่น้องมาอุดหนุนได้เนาะเราแวกใกล้เคียงหรือเดินทางผ่านมาก็มาหา
ค่ะ
เจเออซื้อยังก่อน
แตงโมจ้ะ
เจ๊แตงโม
เจ๊แตงโม
ซื้อซื้อมวนเลยเนี่ย
แตงโม
แตงโม
ก๋วยเตี๋ยวเรือลั่นทุ่ง
สำหรับแนวทางของงวดวันที่ สิบหก นี้ ที่ว่าชุดใหญ่ที่เห็นอยู่นี่นี่ครับผมนะครับเป็นเป็นตัวเลขที่คัดไว้แล้ว หรือว่าเป็นตัวเลขที่ยังไม่ได้คัดครับตัวนี้
อ่าตัวนี้เป็นตัวชุดชุดร่วมเนาะค่ะ เดี๋ยวถ้าแม่นตัวที่คัดออกมาคือสามตัวข้างล่าง
เดี๋ยวกระดาษนี่ไงเด็กเดี๋ยว
ให้เราคัดออกมาให้เลย
ครับผม
ขออนุญาตนั่งแล้ว
จ้านั่งเลยค่ะนั่งเลย
เอาเหลี่ยมนี้มันยังไง
เออเออน้ำเจตังง่ายดีเอาตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวคัดให้เลย
อ๋อถ้าอยู่ในกระดาษแผ่นน้อยๆนี่คือชุดเต็มแม่นมาจ้า
ชุดที่เฮ็ดขึ้นมาแล้วแต่บ่ท่านได้คัด
ทางใดหัวทางใดหางทางใดก็ได้เนาะค่ะ
เขียนน้ำแน่ด้วยครับเด้อแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวจริงๆนะเพราะว่า เอฟ ซี เขาติดจำเลยเนาะ
เจ๊แตงโม
เจ๊แตงโมเลยเอ้าเจ๊แตงโมตัวนี้เลย
จำได้แล้ว
สาขาหนึ่ง เป็นแนวทางเด้อพี่น้องครับ
เสือของงาม
งามตัวคุณครูเก่าเนาะ ครูไม่เกษียณมาก
เตี๋ยวเรือ
ลั่นทุ่ง
ลั่นทุ่ง
อ้าวแวะเยี่ยมยามถามข่าวได้เด้อพี่น้องละแวกอำเภอสุพลสตึกนะครับ
เอาตัวหลักเลยป่ะค่ะ
เอาตัวมันถึกเลยครับ
เอาตัวมันสิออก
เออ นาน นานผมสี่ถีกที่หนึ่ง
ยอศูนย์เด้
นาน สามตัว
สามตัว
เท่านี้
จ้า มักเลขศูนย์ป่ะค่ะ
มากดูครับ
ส่วนตัวก็มักเป็นศูนย์เป็นพิเศษครับ
โอเคค่ะมักเลขศูนย์
ครับ อ่ามาตัวเดียวกันอีก
วงกลมนี่นะครับเจแล้วบัดนี้
ปากกาแดงมีป่ะครับเดี๋ยวขอปากกาแดงวงกลมนะครับ
กลมนี่นะครับ
มีปากกาแดงบ่
ครับพี่น้ำไอ้
น้ำผู้ใด
มีอยู่ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับปากกาแดงดีความสีแดงชัดเจนเด่นชัด ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มมินจะขึ้นหน้าจอนะครับ
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันนะคะ
เอาเบอร์โทรเพิ่นน่ะแม่ล่ะน้ำแน่
ได้เบอร์โทร
เอาเบอร์โทรนำแน่ค่ะแม่ค่ะ
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
จะท่านต่อดี
ขออนุญาต
ขออนุญาตเนาะ
ขออนุญาตด้วยค่ะเบอร์โทรค่ะ
ครับอ่าโอเคโอเคครับผมเพราะว่าจังนึงก็เพิ่นกาสิบ่มีเวลาเนาะ
ค่ะแมน
เพราะว่าทำงานขายของ
ค่ะ เวลาหนูหน่อยแห้งค่ะ
สองเจ็ดกับเจ็ดศูนย์
ใจแห้ง
ตามนั้นเลยได้ครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ
กดเลยครับแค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 บ
ครับผมเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้ได้พี่น้องนะครับ
เอ อเดี๋ยวว่าตัดให้แล้ว
สวยงามสวยงามครับพี่น้อง อ้าวนับหนึ่งนับสองนับสามแคปเด้อพี่น้อง ครับ
เอ็นเอ็นไปทางนั้นจังหน่อยนะคะหัวมันหนัก
ใส่ไปด้วยนะครับเออนะครับดูหน้าจอท่านผู้ชมด้วยครับเดี๋ยวมินดึงเป็นสัญญาณหน้าจอ
เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเรือเออแบบเรือ ลั่นทุ่ง
เรือค่ะ
เรือเรือเรือ
เตี๋ยวเรือ
ขอถามหนะครับเจครับผมนะครับสูตรของเจนี่ครับตั้งแต่เฮ็ดมานี่ประมาณโดนไปได้แล้วครับ
ปีกว่าๆแล้วค่ะที่เฮ็ดมา
เฮ็ดมา
จ้า
เป็นเป็นความชอบส่วนตัวหรือว่าเป็นจังไดครับที่ตั้งใจเฮ็ดมาแบบนี้รู้สึกว่าจังได
พ่อแล้วมักเล่นแต่ว่าลูกบ่มัก
โอ้
แต่ว่าบัดทีนี้นั่งก็เลยเฮ็ดเล่นๆไปวันนี้พ่อเราก็เลยซื้อถือจังซี่นะหนูก็เลยเฮ็ดเล่นมาเรื่อยๆจังซี่นะ
โอ้พ่อ
แต่ว่าก็บ่ได้บอกไผดอก
อืม
จ้า
ครับพ่อก็เลยว่านั่งเฮ็ดให้พ่อแน่สิติ
จ้า
ก็เลยเฮ็ดไว้เรื่อยๆก็เลยเป็นที่มาของสูตร
จ้า ค่ะ
ตามสถิติที่เฮ็ดขึ้นมาเนี่ยครับผมเดินดีประมาณจักงวดนะครับตามที่เดินมาตามที่เฮ็ดมา
เอ่อมันมันเข้ามาทุกงวดเลยค่ะ มันมันสิมีประมาณหกเจ็ดงวดแล้วก็จะเว้นไปหนึ่งงวดจังซี่แม่จ้ะแล้วก็จะเข้ามาอีกจังซี่ไหมคะ
ช่วงที่เว้นครับช่วงที่เว้นเว้นโดนบ่ครับเมื่อกี้เว้นช่วงไหนครับ
เว้นแค่งวดเดียวค่ะ
แล้วก็หน้าตอนที่ทีมงานสมาตามบ่ครับ
ก่อนหน้าทีมงานมาตามนี่เอ่อมันบ่เข้าอยู่งวดหนึ่งค่ะเอ่อของงวดเดือนพฤศจิกาไหมคะ
โอ้เดินเติบนะครับ
ค่ะ
ตัวเลขที่เจเฮ็ดคัดออกมานี่ในในสูตรของเจนี่ทั้งหมดทั้งมวลนี่มีประมาณจักชุดจักหางครับ
อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะว่ามันเป็นชุดเป็นหางมันเป็นแบบใด
แต่ที่
แต่ว่าที่เคยเฮ็ดมานี่มันมันจะเป็นแบบนี้ไหมคะ
หนาตึบเลยตัวนี้
จ้ามันก็จะเป็นขางขึ้นขางแรมเมียงประมาณนี้เนาะแล้วคราวนี้เฮาก็มาจับใส่กันเองสิไหมคะ
ว่าง่ายก็คือว่าเป็นตัวเลขที่ชอบ
แม่นค่ะ
ครับเพราะว่าเฮาคำนวณออกมาได้แล้ว ตัวเลขการคำนวณมันก็ค่อนข้างจะหลายเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
มันนี้ครับก็เลยมาจับเอาตัวที่น่าจะชอบที่สุดน่าจะมาที่สุด
ค่ะเฮาก็นับเอ่อหนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์จังซี่พ่อพ่อมันตกวันใดเฮาก็จังมาจับเลขตัวหลักของมันจังซี่แหมสมมุติว่ามื้อนี้มื้อนี้มันออก
ผมว่าพฤหัสงวดนี่แม่นบ่
แม่นเอาวันพฤหัส
ครับ ครับ
จ้าก็สิอยู่ที่หลักหาเด้อค่ะ
เอ้า
จังซี่คำนวณไปแล้วพ่อเพิ่นมักเพิ่นก็เพิ่นก็หยิบขึ้นมาจังซี่แม่จ้าเพิ่นก็จับใส่จังจังจังนางนี่นางนางจะมาจับมาจังซี่อ่ามาจังซี่แน่แล้วก็เลขถ้ามันมีช่องนี้ก็สิจับมาจังซี่แน่จังซี่นะ
คือเลขในกำลังตารางทั้งหมดทั้งหมดมีนี่ก็จังเห็นเนี่ยเนาะครับเนาะเก้าโตบ่ครับเลขกำลังบ่น้อยกว่า
แต่ละเดือนบ่คือกัน
บางโตแม่นจ้าบางมือก็สิบ่คือกันมันแล้วแต่ข้างขึ้นข้างแรมไหมค่ะ
ยกตัวอย่างงวดนี้ครับงวดงวดนี้
ค่ะ ยกตัวอย่างยกยกตัวอย่างวันนี้
ใช่นี่เลยครับ
แล้วเราก็มาจับจับคู่ใส่กันแบบนี้แล้วก็จับแบบนี้ไปเรื่อยๆไหมคะ
นี่เลยครับท่านผู้ชมแต่ละมือแต่ละวันบ่คือกันเนาะ
ค่ะ
สามารถจับเอามาเป็นที่เหลือก็คือเป็นการวิเคราะห์ของของเฮาเองเห็นบ่ครับ
แม่นค่ะ
เฮาตีออกมาได้ยี่สิบตัวสิบสองตัวสิเฮาก็มาคิดพิจารณาเอา
ค่ะเขาก็ เฮาก็มาจับเป็นเลขวันมันเอาเลขวันคือเลขตัวหลักแรกเลย
หลังแรกสีเจเด้อนะครับที่ได้มาแบ่งปันเนาะนะครับแนวทางให้กับทางทีมงานเฮาสุขุสุช่องนะครับผม
ค่ะ
เจครับมีหยังสิทิ้งท้ายฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นรับชมเจมาสองงวดแล้วเนี่ยบ่ครับที่เพิ่นได้โชคนำจังได๋บ่
ค่ะก็ผู้ใดถูกบางงวดที่ผ่านมาก็ดีใจนำเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นแนวทางก็อย่าเอ่อจังไดล่ะ
พิจารณาเอา
จ้าให้พิจารณาเอาค่ะ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางซื่อๆค่ะมันก็ดวงไผดวงมันเนาะค่ะก็ซื้อตามที่เจ้าของอันนี้แหละค่ะอย่าอย่าเสไปอันนี้หลาย
เอาถ้าพอได้มั่ง
จ้าก็พ่อได้ม่วนได้หยังไปจ้า
งวดหน้าค่อยทุ่มเด้อพี่น้อง อันนี้ได้มาสองนะครับหานี่ก็จัดหนักครับ
ค่ะ
สถิติเก่าครับขอบคุณเจหลายๆครับผม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้คือชุดเต็มนะคะ นี่คือชุดเต็มแล้วค่ะ
ค่ะ
ชุดเต็มของเจ๊แตงโมนะคะ
อันนี้ปากกา
อ๋อจ้ะ
ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็นตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะ ตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดูใสขึ้นขาวขึ้นนะคะ กันนี้เลยนะคะ แอดใช้จริงนะคะ แอดก็เลยมาบอกต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะ แล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ กาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะ ดื่มทุกวันเนาะค่ะ ขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้กินกาแฟนะคะ แอดจะปวดหัวเนาะค่ะ ก็คือตื่นเช้ามานะคะ ต้องได้กินกาแฟ แอดก็กินตัวนี้นะคะ จะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะ อยากนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลดหน้าท้องเนาะค่ะ นี่ค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ